เรื่องที่โฟร์ทบอกเลยว่า
อ่ะเริ่มเรื่องเลยค่ะ
ครับ
เราเป็น the idol ของเขาพี่ณนนท์ก็คือแบบเป็น แบบต้นแบบในชีวิต <laughs>
มันเวอร์ มันเวอร์
มันอวยมากนะ
เออ
มันเวอร์มันอวยมันแล้วมันพูดคือมันพูดถึงทุกที่
เออ
ทุกที่แล้วก็จะมีแฟนคลับแล้วก็จะมีแฟนคลับแท็กมาให้ผมว่าเนี่ยมันพูดถึงอีกแล้วมันพูดถึงอีกแล้วมันพูดถึงอีกแล้วแล้วก็วันคอนเสิร์ตใหญ่
เออ
อ่า
นางก็โทรไปหาว่าแบบโทรให้กำลังใจแล้วก็ดักคอไว้แล้วด้วยนะว่า เอ้ยไม่ต้องพูดชื่อทุกเวทีก็ได้
ไม่ต้องเอ่ยมาก เออ
ไม่ต้องพูดชื่อทุกเวทีก็ได้
มันเขินหรือยังไง
มันเขินนะมันจะเขินๆนะถ้าสมมติแบบมีคนมาแบบเฮ้ยพี่เป็นไอดอลผมเลยว่ะเฮ้ย
เออ เออแล้วไม่ดีใจน้องอุตส่าห์แบบปลื้มปริ่มขนาดนั้น
คือไอดีใจ ที่น้อง appreciate กับงานเราดีใจที่น้องอ่ะappreciate ในความสามารถเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ คือไหนๆก็อยู่ค่ายเดียวกันแล้วอ่ะก็เป็นพี่น้องปกติเถอะอย่าเป็นไอดอลกันเลยเพราะว่ามันก็
เออ
มันวางตัวยากเหรอ
มี มันวางตัวยากเราไม่ใช่คนขรึมเราไม่ใช่ คนนิ่งด้วยไงเราเป็นคนเท่ไงมันก็จะเท่แบบเท่มาดกวนหรืออะไรต่างๆเราก็จะแบบว่า
เออ
มันจะดูไม่น่าเคารพเอานะมันจะดูไม่น่าเคารพเอา
อ่าอะไร อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเขายกเราเป็นไอดอล
ไอ ตอนนั้นโฟร์ก็คุยว่าแบบว่าแบบเหมือน เรียกว่าอะไรอะโฟร์ก็อยากเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือน น้องก็ดูเรามาตั้งแต่กิฟเต้ดูมาแต่อะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องชอบมากน้องก็รู้สึกว่า
อ่า
แบบเขาบอกว่าเขาอยากเป็นเหมือนผมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเหมือนแบบแสดงแล้วแบบว่า เรียกว่าอะไรเดียแบบ
เป็นต้นแบบ
รักในหน้าที่การงานรักในหน้าที่การงานของตัวเองอะไรเงี้ย
อ่า ให้เป็นต้นแบบตรงนั้นหน้าที่การงานพอเออ
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่ก็อยู่ค่ายเดียวกันแล้วก็ปกติเด้อจริงๆมันก็
เออเออ ที่จริงมันกดดันไหมว่าต้องแบบว่าพอน้องยึดเราเป็นต้นแบบเราจะต้องแบบ ถ้ามองในคนอื่นก็ต้องเป็นคนดีต้องแบบอยู่ในศีลในธรรมต้องอยู่ในกรอบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะ
เอายืนยันตรงนี้เลย
<laughs> ไม่ เรียกว่าอะไรเดียเราก็บอกน้องว่าเอ้ยจำแต่สิ่งดีๆไป
เออ
<laughs> จำแต่สิ่งดีๆไปอะไรอย่างงี้ก็แบบว่า part ด้านการทำงานเราก็จะเป็นมันก็จะจริงจังแล้วก็ตั้งใจอย่างนี้แหละส่วน part เล่นๆ part
อ่า
อะไรนะ
มองกลางมองกลาง
มองกลางหน่อย
อ๋อ
เออ
มองอยู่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 
ใน part การแสดงไม่เท่าไหร่แต่ใน part ดนตรีล่ะเขาค่อนข้างที่จะมาปรึกษาเราบ่อย
ครับ ครับ เออ part ดนตรีไม่เคยคุยกันเลย part ดนตรีไม่เคยคุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า น้องน่าจะ ช่วงนี้น้องน่าจะงานเยอะน้องอาจจะแบบว่ายังไม่ได้โฟกัส part นี้มากมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็แบบช่วงนี้ผมก็จะ โฟกัสแต่ part ดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแสดงก็ไม่ได้มีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบว่าก็หยุดพักงานแสดงมาเกือบครึ่งปีแล้วเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะอาจจะมีแบบแค่งานเก่าที่อาจจะรอ on อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขามามีปรึกษาเรื่องกีตาร์มาเพราะว่าเราชอบซื้อ
เออ
อย่างภูวินก็ซื้อ
คือกีตาร์ตามเราอ่ะ
ก็จะซื้อราคาโดยที่ไม่ปรึกษา statement น่ะ
ผมมีคำถาม
เออ
เออ
อะไรคือการกับการที่ผมซื้อกีตาร์ตัวแรก <laughs> ผมดูชอบซื้อกีตาร์เหรอ
คุณเออ
ใช่มันจะเป็นโรคติดต่อไงเพราะว่าหลายคนมาถามเราว่าพี่นนท์มันอย่างนี้ดีไหมมันได้ไหมเออ
เออเราเป็นกูรูอะไร
อ๋อ
ไม่รู้ว่าใครฉีดยาใครระหว่างภูวินกับเราแล้วก็จนไปถึง
เงี้ย เออ
ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะกีตาร์ผมก็วันนั้นไม่วันนั้นอะวันที่ผมซื้ออะที่ผมซื้อของผมเองอะ
อ๋อ
ผมก็เอานักดนตรีอะไปทั้งขโยงเลยแล้วก็ไปเดิน
ที่ปรึกษาเหรอ
ที่ปรึกษาว่ายังไงดียังไงดีเพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้มากเราจะเอา first impression ไปก่อนถ้าเราเจอตัวไหนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ spark เรารู้สึกว่า
อ่า
โอ้ยตัวนี้น่าเอากลับบ้านเราต้องแบบว่า
อ่า
ถามก่อนว่าพี่อันนี้ยังไงราคาอ่ะราคาคือมันสมเหตุสมผลกันไหมมันไปด้วยกันไหมซึ่งตอนแรก ซึ่งตัวที่ได้มาเนี่ยเบาแล้วเพราะว่าตัวแรกที่เดินเข้าไปแล้วโอ้โหตัวนี้หยิบเลยอะ ประมาณ1.7 ล้าน
อ๋อ
เยน
ไม่เล่นแล้วอ่าใช่แล้วมันเป็นยังไงมันเล่นแล้วมันยังไงไอ้ตัว1.7 ล้านเยนอ่ะ
ไม่ตัวเล่น1.7 ล้านอะคือชอบสีชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบ mood โดยรวมรู้สึกเห็นแล้วมัน
อ่า
spark joy แต่พอเล่นแล้วมันมีแบบเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นมันปรับเยอะรู้สึกว่า ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นก็เลยแบบว่าโอเคเราเปลี่ยนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ตัวนี้มา
เออ
เท่าไหร่ล่ะตัวเนี้ย
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
<laughs>
1.69 ล้านหรือเปล่า
สอง
200,000
200,000 บาทหรือ200,000
สองแสน
โอเค
เยน
บาท
เท่าไหร่
บาท
อ๋อ
บาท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 
โอ้โห
มันเลยทำให้รู้สึกว่าตอนนี้เด็ก
บาท
GMMTV ก็คือทุกคนจะต้องมีกีตาร์ลากขึ้นตึกกันทุกคน
ต้องมีกีตาร์
ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ของผมผมใช้งานเนี่ยผมแบบว่าเริ่มแบบ
เออ อ่าแล้วเธอบอกคนอื่นเป็นเทรนเหรอ
แล้วใครไม่ใช้งานใครไม่ใช้งาน
ไม่คือหมายถึงว่าบางคนเขาอาจจะเรียกว่าอะไรเป็นงานอดิเรกหรือแบบว่าอาจจะซื้อไปฝึกอาจจะแบบว่าตัวแรกดีๆหน่อย
อ๋อ อ่า เออ
แล้วเดี๋ยวตัวที่สองที่สามที่สี่ถ้ามันจะมีมากกว่านั้นเนี่ยค่อย up spec ขึ้นไปเรื่อยๆ
เออ
ค่อย up spec ขึ้นไปเรื่อยๆ
เรียกเป็นผู้นำเทรนได้ไหมหิ้วกีตาร์ขึ้นตึก
ไอ้ภูวินซื้อก่อนผมอีกนะวัน
อ๋อ
ใช่มีอะไร
ที่ ตอนไปญี่ปุ่นอ่ะภูวินซื้อก่อนเลยคนแรกเลยเพราะว่าภูวินเหมือนจะกลับก่อนผมอยู่ต่อผมก็เลย
เออ อ่า
ไปซื้อหลังแล้วก็อยู่ดีโฟร์ก็ซื้อที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆมีการคิดโปรเจกต์รวมกันมาด้วยความที่แต่ละคนก็มีกีตาร์เป็นของตัวเองน่าจะมา
ก็เลย
ใช่
รวมเป็นวงเฉพาะกิจ
ผมไม่ยากครับผมว่า <laughs> ผมไม่ยากเรียกว่า
ยากที่ไหน
อะไรนะ
ยากตรงไหน
ยากที่ใครยากที่คนไหน
ยากที่คิวทุกคนเลยแหละผมว่าเอาแค่นัดกินข้าวกันได้นี่ก็ปาฏิหาริย์แล้วนะผมว่าวันนั้นก็ฝนน่าจะตกน่าจะพายุเข้าอยู่
อ๋อ
อ่า
ครับเพราะว่าแต่ละคนตอนนี้ก็คือคิวก็คือยากทั้งนั้นเลยครับ
สุดท้ายไม่ได้ฝากของน้องโฟร์ทไหมครับที่จะ
อะไรนะครับ
ฝากของน้องโฟร์ทไหมที่จะยึดพี่เป็น
ไอดอล
ไอดอลในการดำเนินชีวิต
จำไปแต่เรื่องดีๆนะครับคนเรา
ขอย้ำเหรอ
เป็นคนก็มีหลายด้านหลายมุมนะครับมีอะไรที่ ดีจำแล้วเหมาะกับตัวน้องโฟร์ทนะครับน้องโฟร์ทก็จำแล้วก็นำไปใช้นะครับส่วนอะไรที่ไม่เหมาะกับตัวน้องโฟร์ทนะครับ ไม่ต้องจำนะครับผมก็อะไรที่ดีๆก็เอาไปอะไรที่ไม่ดีก็เดี๋ยวพี่แก้ไขของพี่เองไม่เป็นไร
แล้วก็ไปจำใหม่
<laughs> เดี๋ยวพี่แก้ไขของพี่เองเดี๋ยวพี่ไปจำคนอื่นมาอีกทีนึง
เออ
ครับ
พูดถึงเรื่องก่อนหน้านี้เนาะ
ครับ
ได้เห็น กับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหม
เห็นครับได้เห็น
นนนเออมันเป็นอะไรยังไง
เรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่างแล้วก็ ก็เรียกว่าก็ต้องยอมรับตรงๆว่านอยแหละนอยอะไรเรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เรียกว่าเราก็ได้มีการปรึกษาหารือทางค่ายเป็นระยะระยะว่าแบบว่าสถานการณ์ตอนนี้ทุกอย่างเป็นยังไงบ้างมีอะไรอัปเดตบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบช่วยกันหาทางแก้ไข แก้ไขปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ซึ่งเราก็ได้รับรู้ปัญหามาโดยตลอดปะ
ใช่เรารู้ครับเรารู้ทุกอย่างอยู่แล้วเราเรียกว่าอะไรเดียเราคอยสอดส่องอะเราคอยดูเช็คสภาพความเป็นอยู่ของแฟนๆแหละว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมีอะไรเพราะว่าเราก็ทำงานตลอดอะมันก็เรียกว่ารวมพลกันก็น้อยเจอกันก็น้อยก่อนหน้านี้แบบโควิดอะไรต่างๆนานามันเพิ่งจะคลายมันเพิ่งจะเจอกันได้เยอะขึ้นแล้วเราก็ ไม่ได้ <laughs> มีงานแบบในประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าก็เรียกว่าสอดส่องสภาพความเป็นอยู่ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ณตอนนี้เราสามารถจะบอกอะไรได้บ้างกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ครับ ก็ถ้าจะให้ชี้แจงก็ เรียกว่าอะไรเดี๋ยว fake news ในเวยโบทั้งหมดอ่ะไม่เป็นความจริงเลยนะครับแล้วก็ แต่ก็มีหลาย ๆ อย่างที่เรียกว่าแต่ก่อนหน้านี้มันมีการยื่นเอกสารไปทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว เพื่อยืนยันว่า fake news ที่
ที่เกิดขึ้น
มีการปล่อยมามันไม่เป็นความจริงครับ แต่ก็ไม่สามารถออกมาเรียกว่าอะไร ประกาศทางสาธารณะได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยประเด็นอะไรหลาย ๆ อย่างมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆมันกระทบกระเทือนจิตใจเรามากแค่ไหน
อะไรนะครับ
กระทบกระเทือนจิตใจเราไหม
กระทบกระเทือนจิตใจเราแค่ไหน
เออก็กระทบครับก็ต้องยอมรับว่ากระทบแต่ก็เรียกว่าอะไรเดียเราก็มีงานอย่างอื่นที่เรียกว่ารออยู่ แล้วก็ ความรับผิดชอบเราเยอะเราก็ต้องแบบ move on ให้ได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
กับแฟนคลับอยากจะบอกอะไรถึงพวกเขา
ครับก็ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้ขอบคุณที่เรียกว่าอะไรอะหวังดีให้ความรักกัน แล้วก็เป็นห่วงกันนะครับ ก็จะบอกกันตามตรงว่า ไม่เป็นไรแล้วนะครับ ผมก็ทำงานต่อนะครับ ก็ เดี๋ยวมีแฟนคอนก็ไปเจอกันได้ครับผม
อย่างเมื่อกี้เราบอกวิธีการดูแลเป็นห่วงเขาเราดูแลแฟนคลับยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ดูแลแฟนคลับในแบบฉบับ
เวลา แฟนคลับ ณนนท์
เออเราก็ดูอย่างห่างๆอย่างห่วงๆแหละครับเพราะว่า เรียกว่าอะไรเดียวเราไม่ค่อยเป็นคน take action ในโซเชียลเท่าไหร่ด้วยหมายถึงว่าเราไม่ได้เป็นคนเล่นหรือว่า active ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าสอดส่องบ้างว่าแบบว่าเออ เรียกว่าตรงนี้มีอะไรมีเกิดอะไรขึ้นหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ในทางกลับกันเขาค่อนข้างเป็นห่วงเรา
ใช่ใช่เขาจะไม่ห่วงเราเพราะว่าเราไม่ค่อยอะไรกับโซเชียลซะมากกว่าเนี่ยแหละเพราะว่า
ใช่
เราจะบอกเขายังไงบ้างเพราะเขาเห็นว่าเรานิ่งเงียบไปเขานึกว่าเราแบบ
นึกว่าเรา
เออ
นอยแบบ
ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าผมมีวิธีจัดการตัวเองอย่างดีเยี่ยมครับ นั่นคือการนอนครับผม
<laughs> นอนให้พอแล้วมันจะผ่านไปได้
ใช่มันก็เรียกว่าอะไรเดียมันก็ต้อง เรียนรู้เข้าใจ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่ามันอะไรหลาย ๆ อย่างมันเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้อะบนโลกเนี้ยมันอะไรมันจะเกิดก็เกิดแล้วที่มันไม่สามารถที่มันนอกเหนือการควบคุมเราเราก็ต้องผมว่ามันก็ต้องยอมรับตามสภาพอะเนาะใช่
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหม
ครับ
แฟนคลับที่ชื่นชอบเรา
อยากบอกแฟนคลับที่ชื่นชอบเรา
ครับก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับ รักเสมอนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว ได้เจอกันเรื่อยๆแน่นอนนะครับผมแล้วก็ บั้มใกล้ออกแล้วนะครับก็ฝากทุกคนนะครับก็
support นะ
อะไรนะ
ฝากทุกคน support นะ
ฝากทุกคน support แล้วกันนะครับก็หายไปนานนะครับหายไปนานหมายถึงว่าหายจากจอแก้วไปนานนะครับไปอยู่ฝั่
เออ เออ เพลง
งห้องส่งวิทยุนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับก็เดี๋ยว
อ่า เออ
launch เป็นอัลบั้มเต็มออกมาก็ฝาก ฟังฝากติฝาก support นะครับผมก็ ครับรักเสมอครับ
โอเคขอบคุณค่ะณนนท์
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตแป๊บนึง